สวัสดีค่ะสำหรับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคืนนี้เวลาตี 3นะคะ
Goalstep เว็บข่าวสารกีฬาทีเด็ดกีฬา อยากร่วมสนุก แอดไลน์ @goalstep
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของไลป์ซิกค่ะ ก็ทางด้านความพร้อม 11 ตัวจริงนะคะ ที่ปุ๋ยคาดการณ์เนาะก็คิดว่าโอเล่กุนนาร์โซชาจะมาในระบบของ 4-2-3-1 นะคะ ก็คือผู้รักษาประตูค่ะ ดาบิดเดกอานะคะ แล้วก็แผง back four เนี่ย น่าจะเป็นคู่เซนเตอร์นะคะตวนเซเบ้น่าจะได้โอกาสในเกมนี้หลังจากที่พรีเมียร์ลีกได้พักไปเต็มๆนะคะตวนเซเบ้อาจจะคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์ค่ะ แล้วก็ซ้ายน่าจะเป็นเตเลสนะคะ ขวาเป็นวันบิซาก้าค่ะ ส่วนคู่แดนกลางเนี่ยน่าจะเป็นปอป็อกบาและเนมันยามาติชนะคะ แล้วก็แนวรุกของเรานะคะ คิดว่าดอนนี่ฟันเดอร์เบกน่าจะได้ลงเป็นตัวจริงในเกมนี้ที่หลายๆคนอยากเห็นเนาะแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ที่โซชาอาจจะจับคาวานี่มายืนทางด้านขวานะคะ ก็ให้ใส่เป็นคาวานี่ไปยืนขวาและฟอร์ดซ้ายและหน้าเป้าเป็นอองโทนี่มาร์ซิยาลค่ะ และสำหรับสกอร์นะคะ ยังไงก็คิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะสามารถเอาชนะไลป์ซิกไปได้นะคะ ด้วยสกอร์ที่1-0ค่ะ